สวัสดีครับ ท่านผู้ศรัทธาและเลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่นนะครับ เมื่อเช้านี้ ที่วัด บ้านนาจะหลวย ตำบลนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลวงตาบุญชื่นก็ได้ ออกรับบิณฑบาตตอนเช้าเช่นเคยนะครับ ก็มีประชาชน ผู้เลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่น มาตักบาตร กันเยอะเช่นเคยนะครับ จากบ้านใกล้เรือนเคียงที่ทราบข่าวจากสื่อต่างๆ ซึ่งจุดหมายต่อไปก็อำเภอบุญทลิก ซึ่งเรามาชมกันว่า วันนี้หลวงตาจะเดินไปถึงหรือเปล่านะครับจากระยะทางตรงนี้ก็เยอะ ห่างไกลพอสมควรครับ ซึ่งทางช่องเราก็ขอขอบพระคุณนะครับ คุณธนพร ซึ่งตอนเช้าจะถ่ายทอดการบิณฑบาตของหลวงตามาให้ประชาชนผู้เลื่อมใสได้ทราบกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็หน่วยกู้ภัยประจำท้องถิ่นต่างๆที่ผ่านๆมาเราก็ได้ข้อมูลจากท่านนะครับ จากแถวนี้ก็ กู้ภัย บุญทลิก กู้ภัยช่องแม็ก ซึ่ง ข้อมูลต่างๆเราก็ได้จากประจำ กู้ภัยประจำถิ่นเนี่ยเราก็ขอขอบพระคุณด้วยครับ ซึ่งหมู่บ้านต่างๆเป็นชื่อคนที่รู้จักก็ต้องเป็นคนประจำถิ่นครับ ซึ่งหลังจากหลวงตาบิณฑบาตตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉันเช้าเทศนากับผู้มาร่วมบุญเทศนา สวดมนต์ให้ผู้ร่วมบุญ ตอนเช้าเสร็จแล้วก็ได้ออก จาริกธุดงค์ เช่นเคยนะครับซึ่งประชาชนบริเวณใกล้เคียงและที่มาจากต่างถิ่นก็ เฝ้ารอการ กราบไหว้ หลวงตาบุญชื่นตลอดทางตั้งแต่ประตูวัด ทางเดินลงประตูวัดมาเรื่อยมาถึงทางออกหน้าวัดเลยครับเฝ้าส่งหลวงตา ออกจาริกธุดงค์นะครับ จึงหลวงตาก็เมตตา ใช้ผ้า ลูบศีรษะ ผู้มาเฝ้ารอกราบไหว้เป็นบุญ ของผู้ ที่เลื่อมใสนะครับ ซึ่งหลวงตาก็ได้ออกจาก บริเวณหน้าวัดมุ่งตรงไปที่อำเภอบุญทลิกนะครับ ซึ่งระยะทางวันนี้ก็ไกลพอสมควรนะครับเราก็มาชมกันเดี๋ยวตอนเย็นๆจะไปอัปเดตกันอีกทีนึงครับ ตลอดเส้นทางก็มีผู้คน มาเฝ้ารอตลอดเส้นทางครับ ห่างๆหมู่บ้านก็จะคนน้อยนิดหนึ่งแต่ถ้าเข้าไปในบริเวณหมู่บ้านก็ผู้คนก็จะเยอะมากครับ เราจะเห็น ถนน ที่หลวงตาเดินผ่านเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ว่าเลี่ยงๆไปออกไปทางชายแดน นะครับ หลวงตาประสงค์แบบนั้นนะครับ จะไม่เข้าไปเลยที่ชุมชนใหญ่ๆมากเพราะจะทำให้ รถลาติดอะไรเงี้ยท่านก็จะออกไปทางเส้นทางที่ว่าเป็นชนบทนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสนะครับไปเฝ้ารอกันตลอดเส้นทางครับขับรถไปดักทั้งหน้ารู้ว่าหลวงตาจะไปเส้นไหนเมื่อทราบจากสื่อ ก็จะไปดักรอกราบไหว้ ซึ่งมาถึงเทศบาล ตำบลภูจองนายอย หลวงตาก็ได้เข้าไปพักเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็เดินต่อออกมาเดินต่อก็จะมีประชาชนตลอดเส้นทาง เราจะเห็นว่าหลวงตาเดิน ไวมากนะครับซึ่งระยะทางวันนี้เกิน น่าจะ30 โลจาก นาจะหลวยไปบุญทลิก ก็มาเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าจะหลวงตาจะไปได้ถึงบุญทลิกหรือเปล่า หรือว่าวันนี้จะจำวัดที่ไหนนะครับก็กดติดตามกันไว้นะครับเราจะอัปเดต นำข่าวของหลวงตามาเสนอให้ ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสได้ทราบกันนะครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณ จากประชาชนในพื้นที่กู้ภัยในพื้นที่และ พี่ๆที่ไปติดตามข่าวกันนะครับที่ให้ข้อมูลซึ่งเราก็ได้ข้อมูลจากท่านนี่แหละครับเป็นแหล่งใหญ่ครับซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาในเขตบ้านห้วยข่า ในชุมชนใหญ่นิดนึงก็จะมีผู้คนเยอะครับ ผ่านวัดผ่านโรงเรียนก็จะมี ผู้คนเยอะ ซึ่งหลวงตาก็จะ เดินไป อำเภอบุญทลิกครับวันนี้ ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราจะเห็นเส้นทาง สองข้างทางเป็นชุมชนห่างไกลนิดนึง วิวสวยนะครับ ซึ่งก็ กดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับ ซึ่งล่าสุดก็หลวงตาได้ถึงอำเภอบุณฑริกแล้วนะครับ และคืนนี้หลวงตาบุญชื่น จะจำวัดที่วัดป่าศรีมงคลตำบลโพนงามนะครับอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งตี 5ก็สามารถไป ทำบุญตักบาตรกันได้นะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงเชิญเลยครับ ซึ่งพรุ่งนี้หลวงตาจะเดินที่ไหนเราจะมาอัปเดตกันอีกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ